สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมารีวิวรถญี่ปุ่นมั่งนะครับ คือเป็นรถอีซูซุคือเป็นรถของผมเองเพิ่งซื้อมานะครับได้2-3วันยังไม่ได้ใช้ครับ ธรรมดาแล้วผมจะรีวิวรถเบนซ์ใช่ไหมครับ เพราะว่าผมทำงานบริษัทเบนซ์นะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวรถญี่ปุ่นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะอีซูซุนะครับ อันนี้ก็มาเป็นอีซูซุ D-Max นะครับ 4 ประตู 1.9 LDA นะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ เป็นเบาะแต่เสียงเดียวนี่ครับ ผมไม่ชอบใจเลยตรงที่ว่ามันเป็นเบาะผ้า ผมลืมสั่งเขาว่าเอาเป็นเบาะหนัง นะครับ แล้วก็ที่จุดอ่อนจริงๆก็คือเป็น ที่เท้าแขนเนี่ยครับ นี่ครับทำไมไม่เป็นเบาะทำไมไม่เป็นหนังก็ไม่รู้นะครับแต่กลายเป็นว่าเป็นผ้า คือซึ่งมัน ไม่ค่อยสบอารมณ์ผมเท่าไหร่ คือผมไม่รู้นะครับ ก็เลยจะสั่งมาแล้วนะครับ คือระบบการทำงานต่างๆ อันนี้ตัวนี้ผมเลือกมาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ข้างในถามว่าหรูหราไหม ก็คือใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นกล้องมีเอามาให้ก็คือเป็นสายกล้องหน้านะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ติดเพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มมา เขาบอกว่ารอ7วันแล้วค่อยติดนะครับ แถมกล้องหน้ามาให้ มีกล้องหลังนะครับ มีกล้องหลัง มีจอ LED 7 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ รับโทรศัพท์ได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลระบบเข้าเกียร์ต่างๆสังเกตที่คน ตรงคันเกียร์นะครับ ด้านข้างนี้จะไม่มีบอกนะว่าอยู่เกียร์อะไรเห็นไหมครับ จะมีอยู่ที่พวงมาลัยแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเลขอะไรนะฮะไม่มีอยู่ที่เกียร์อะไร แต่ว่าเราจะรู้ได้โดยการที่มองหน้าปัดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ P นะครับ จะมีการ มีเกียร์ P นะครับเกียร์ ส่วนการเข้าเกียร์ R นะครับ เกียร์ถอยหลังนะครับ จะมีปุ่มกดให้ตรงนี้ครับนี่ครับ ถึงจะเข้าเกียร์ R ได้นะครับนี่ครับพอเข้าเกียร์ R ก็เป็นกล้องถอยหลัง นะครับ แล้วก็มาเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่าง ดึงมาแล้วก็ดึงมาได้เลยเป็นเกียร์ E แล้วดันสุดเข้าไปแล้วเป็นเกียร์ R S เกียร์ N แล้วดันสุดเป็นเกียร์ P นะครับ แต่ว่าการตอนที่เข้าเกียร์ R เนี่ย ดันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องกดปุ๊บ ถึงจะเข้าเกียร์ R ได้ เกียร์ถอยหลังได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วน อื่นๆใด ๆนะครับ ก็คือในพวงในห้องโดยสารนะครับมีไฟ นะครับ อยู่ตรงหัวนะครับ ใช้กด นะครับ กด สองข้างนะครับ ไฟสองอันหน้ารถนะครับ แล้วไฟตัวกลางนี่ครับ ก็มีไฟให้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับผม นะครับ อีซูซุดีมากครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่จุดเด่นจุดด้อยก็คือที่ผมบอกนะครับว่าที่เท้าแขนเนี่ย ที่พักแขนเนี่ย ดันเป็นผ้าหุ้มซะนี่ ถ้าเป็นหนังหุ้มจะดีมากเลยนะครับ ส่วน ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือจะเป็นปุ่มที่ปัดน้ำฝน อะไรต่างๆนานานะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นไฟระบบไฟไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะครับ ถ้าเกิดเป็นเบนซ์หรือว่าเป็นรถยุโรปที่ผมขายอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นกันเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ เข้าเกียร์ ส่วนไฟเลี้ยวต่างๆ ของรถเบนซ์ที่ผมใช้นะที่ผมขับอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นด้านซ้ายนี่นะครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรอย่างเงี้ยครับปัดน้ำฝนหรืออะไรก็ตามอยู่นี่ครับ ไฟขอทางนี่ครับ ข้างหน้ามีกล่องมาให้ กล่องสำหรับวางอะไรไม่ทราบ นะครับสำหรับ วาง โดยรวมก็โอเคนะ ไฟเลี้ยว ด้านนอกนะไฟเลี้ยวมีอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ กระจกปรับข้างกับไฟฟ้านะครับ นะครับ นี่ครับพอเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ ที่กระจกมองข้างก็เป็น ไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆคนใดนะครับ สงสัยอะไรนะครับ ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ โดยเฉพาะรถเบนซ์นะครับ ผมจะ รีวิวรถเบนซ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ติดตามผมไว้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมเป็นมือใหม่หัดรีวิวนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กดติดตาม กด subscribe ผม และกดหัวใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ